Assumption United.
เราหัวหินหัวหินด้วยขวางที่ยิงหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห หัวหินขึ้นนำครับ โอ้โหใครครับ หมายเลขสามสิบสามตัวจี๊ดเหมือนกันครับ พีรพัฒน์ เข้าข้างในแล้ว เบิร์นต่อแล้วจิ้มเอาแล้วกลายเป็นดีสุรพลไหลต่อคณะ คณะถึงคณะถึงแล้วอีกทีหนึ่งคณะ หลักไม่ได้ไหลต่อสุรพลไหลเข้าขวาตายยิงรีหนึ่งหนึ่งครับโคตรสวยนะครับโอ้โห หัวหินเริ่มอ้าวกำลังจะบอกว่าเริ่มมาแล้วอยู่ๆไปเสียบอลข้างนะมีพีเไหลต่อแล้วสองหนึ่งไหมลูกแรกของเจ้าตัวครับโอ้โห พีรพัฒน์เที่ยงแท้ครับเด็กสิบเจ็ดครับของอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับโอ้ สองหนึ่งครับโอ้โหคณะแอสซิสต์อีกแล้วครับ เพื่อสามารถ ปรับ รับเป็นลุกได้ไวครับเอาดูวงสวัสดิ์ให้มาเอ้าปัดแล้วยิงโอ้โห สองสองครับ โอ้โห นันสารประการและโนพลาดเลยครับ มาเลยครับหัวหินซิตี้ครับ โอ้โหใครครับเบอร์อะไรครับเตะทุ่มครับวชกร ให้มาหัวหินมงได้ มงคล มงคลคืนฤทธิเดชเอาเสีย ดู ให้มาโอ้โหเป็นช่องแล้วปาดมาแล้วคณะคณะแล้วตอนนี้ ห้านาทีเนี่ยเวลาในสกอร์ช้ากว่าครับ ทดห้าทีแล้วโอ้โหผมแก้เวลาหน่อยครับเอาแล้วดูจังหวะนี้ของหิน เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้องครับน้องครับน้องนะครับแข่งขันนะครับ แยกนะครับให้เป็นให้เป็นหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับ กีฬามีกระทบกระทั่งนะครับ อย่ ตัดสินกันเองให้เป็นหน้าที่ของคณะผู้ตัดสินครับ
สมาธิครับ แบ่งแต้มได้ไหมเกมนี้เอ้าแย่งมาได้ครับอนุชาให้มาโอ้โหคานะอีกแล้วคานะคานะลุยคานะลุยเองคานะแล้วโดนดึงโดนไปผู้สินธงสะบัดธงสะบัดจานธงสะบัดจุดโทษครับธงสะบัดครับ จุดโทษครับ ไลแมนสะบัดธงครับเมื่อสักครู่ ยิงสองแอสซิสต์หนึ่งครับ เราเสียน้องวีแล้ว เรียกจุดโทษเองแล้วยิงจุดโทษเองครับได้หรือเปล่า ขาขานะคำยกหลงทางครับ ซีโฟเด็กระเบิด
ผู้ประตูของสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ดผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสอง คคนะ คำยก
โอ้โห เตรียมเก็บข้าวของไปแอตเลติโกมาดริดได้แล้วนะครับน้องคคนะ